สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายซับ เพิ่งเข้ามาเรียนโรงเรียนนี้เป็นวันแรก โอ๊ย ปวดท้องจังเลย ไปขอครูเข้าห้องน้ำดีกว่า หรือไปเข้าที่บ้านดี ที่โรงเรียนคงไม่สะอาดหรอกมั้ง โอ๊ย ไม่ไหวแล้วจริงๆ เข้าห้องน้ำที่โรงเรียนก็ได้ ว้าว ห้องน้ำน่าเข้าจังเลย มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วย มีกระดาษเช็ดชู่และถังขยะด้วยนะ หอมสดชื่น พื้นแห้งสะอาดมากเลย มีสบู่ล้างมือและผ้าเช็ดมือด้วย เพราะโรงเรียนบ้านล้องเครือกวาว ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สุขาดีมีความสุข เยี่ยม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 